ไปบ้านลูกค้า วันนี้จะไปเอา2 คันเลย แต่ว่ามีคันหนึ่งคือแบบถูกใจวัยรุ่นมากเลย
จะถ่ายให้ดู
เออจะถ่ายให้ดูมันมีจริง
วันนี้แหละ แต่ไม่ขายนะ
เขาไม่ขาย
มีคนมายื่น10 กว่าล้านไม่ขายด้วย
แต่เขาไม่ขายทำไงดีไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยก็ได้รถเขามา2 คันเนาะ
แล้วก็ได้ดูด้วย
แบ่งปันรถสวยๆมา
ได้คุยด้วยนะโอเคเดี๋ยวไปชมกัน
ใช้คันนี้
นี่ครับมาถึงแล้วครับ SLK สภาพ1ในล้านนะครับแต่มี ไม่กี่คันครับมีที่ท็อปคาร์แน่นอน เบาะสีแดงนะครับเดี๋ยวไปเก็บ service นิดนึง ดูเลขไมล์กันก่อน มือสองนะครับคันนี้บอกเลยเจ้าของไม่ค่อยได้ขับเพราะว่ามีรถหลายคันครับคันนี้ เดี๋ยวมารอชมกัน นี่นะครับแล้วก็ได้ S-Class มาด้วยนะครับราคา ถูกที่สุดในโลกเดี๋ยวรอชมได้เลย S300 BlueTEC นะครับออปชั่นเต็มคันนี้ เดี๋ยวรอชมได้เลยครับถูกมากคันนี้บอกเลย service ศูนย์ตลอด service ให้แล้ว โอ้โห สุดยอด สุดยอดไหมพี่
เดิมนะครับ
สุดยอดไหม
เดิม ขาไฟไม่หัก
และที่ยิ่งกว่านั้นมีเลย
มี GTR ด้วย
นี่นะครับ อันนี้ไม่ได้ขาย <laughs> ไม่ได้ขายไม่ได้ขายครับโชว์อย่างเดียว
ไม่ได้ขา ภายในก็กริปอยู่ แต่ ไม่วิ่งแค่5,000
เฮ้ยจริงป่ะ
จริงๆไม่วิ่งแค่5,000
5,000
ใช่
หาไม่ได้นะแล้วไม่แท้ใช่ไหม
มันหาไม่ได้แล้ว ใช่แต่สวยจริงนะแต่ว่าพี่เขาคงไม่ขายอยู่แล้วแหละอันนี้รถ
ไม่ขายไม่ขาย
ลูกรักเขา
โอ้โห
พามาดูเขาบอกว่าอันนี้แพงมากนะตอนนี้ ไปถามก่อน
โช้คไฟตอนนี้มันไม่มีขายเลย มันเลิกผลิตหมดแล้ว
แล้วมันแบบที่เขาขายกันล่าสุดเท่าไหร่ครับ
พวกของโช้คถ้าของไม้ตอนนี้ก็น่าจะเป็น7-8 หมื่นได้อะ
โอ้โหคำชกอย่างเดียว7-8 หมื่นแต่ไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่ชัวร์นะได้ข่าวว่ามันแพงกว่านั้น
พวกนี้มันเป็นของเลิกผลิตอันนี้มันไม้ทั้งคันไงอันนี้ก็ไม้พวกนี้ไม้หมดเลย
ไม้ทั้งคัน
โอ้โห
เป็นไม้ทั้งคันนะครับ
เครื่องเป็นเครื่องนิสโมแต่ประกอบใหม่นะอันนี้เป็นท่อนล่าง2,800
ประกอบใหม่
ก็คือทำหมดเลย
กี่แรงม้าครับผม
ตอนนี้จูนแค่ low boost ยังไม่ได้จูน high boost นะ low boost 800 กว่า
ครับ
800 กว่าม้าโนโบ โทโบลูกบาล
ตอนแรกเคยใส่เทอร์โบคู่
แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเทอร์โบเดียว
คันนี้ก็เยอะนะ
เช่นอะไร
คืออย่างพวก part ไม้เนี่ยที่เห็นรอบคันเนี่ยมันไม่มีขายละ
พวก part ไม้
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็บ้านเราก็ไม่ค่อยมีด้วย ตัวนี้เป็น GTX 4 ขับ 4
แล้วก็
แล้วนี่มันย้ายคือเรา
ย้ายของ
V Spec Tuner ย้ายมาทั้งคันเลย
มีสเปคทูเนอร์ย้ายมาทั้งคัน
แล้วค่อยเอามาทำเพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ย พวกสีเขียวพวกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยสภาพยาก
อ๋ออันนี้เขียวเดิมใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเดิม
ใช่นี่คือเขียวเดิมๆไม่ใช่นี่นะแต่มันเป็นไดคาร์บอนของไม้จะเป็น ติ่งนี่ก็เป็นไม้
มาหมดเลย
เดิมๆเลยเนาะพี่ไม่ทำใหม่ใช่ไหมอยากให้เดิมที่สุด
นี้ที่ได้คือเราได้รถ AV Spec Tuner แบบวิ่งน้อยมากเอามาย้ายทั้งคันเลย
ไม่ต้องหาแล้วพี่เอ็มเพราะว่าเจ้าของไม่ขาย
ไม่ขาย
<laughs> ไม่ขายไม่เปิดหน้าด้วยครับ
ไม่ต้องโทรมาถาม
ไม่ต้องโทรมาถาม
ไม่ขาย
เท่าไหร่ก็ไม่ขาย <laughs> ไม่ต้องห่วง
คันนี้เราก็ดีใจละ
โอเคครับ
เดี๋ยวก็ ไปดูแล้วกันว่า เราจะเก็บงานอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวไปสรุปให้อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยว service เต็มที่
เนาะ โอเคตามนั้นปิด
โอเคขอบคุณครับ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับวันนี้ S-Class ที่เพิ่งไปเอามาในคลิปนี่ผมเสื้อตัวเดิมเลยนะ ขายออกแล้ว บอกแล้วรถเราสภาพดี ครั้งแรกโพสต์ไปใน IG ส่วนตัวเล่นๆนะครับผมมี ลูกค้าติดตามพอดีนะครับ นี่ผมตั้งกล้องนะ บอกเลยจบแล้ว มาขอซื้อ คันนี้ยังไม่ทันรีวิวเลยครับ ตกใจมากแปลว่าตกใจมาก นะตอนนี้ก็กำลังขับรถไปส่งบ้านลูกค้านะครับอันนี้ซื้อขายกันจริงนะผมไม่ได้อำอยู่แล้วครับเพราะว่าท็อปคาร์เน้นเรื่องความซื่อสัตย์ และก็ ตรงๆกับลูกค้านะครับผม นี่ก็ไปส่งรถแถวสุขาภิบาล3ครับผมออกจากโชว์รูมได้แป๊บนึงละ พี่เอ็มกับพี่พัดก็ขับรถอีกคันมารับนะครับผมอันนี้ผมอาจจะไม่ได้มองกล้องมากนะเพราะว่าขับรถไปด้วย ก็ คลิปนี้เป็นคลิปที่ ใหม่สำหรับเรานะฮะ เพราะว่าเราถ่ายรีวิวกันสดๆเลยวันนี้ก็เจอ R34 ที่ โคตรแรเลยคันนี้ของแต่งไมล์แท้ทั้งคัน ไมล์ 5,000 โลแท้โหโคตรเหลือเชื่อ และยังไม่พอนะ SLK ผมเอาไป service แล้ว แต่ตอนนี้น่าตกใจกว่านั้นคือ S-Class มีลูกค้าเชื่อผมติดตาม ลูกค้าเก่า เรียบร้อยครับจบกลางอากาศเลยบอกอยากได้ S-Class ครั้งนี้ ราคาดีด้วย จบเลยครับคันนี้เป็น W22 นะครับตัว S300 BlueTEC Hybrid เปลี่ยนโช้คแล้ว4ต้น service ของเหลวมาหมดแล้ว เจ้าของเก่าแทบไม่ได้ขับเลยครับตั้งแต่ซื้อมือ2มาอีกทีหนึ่งเช็คแล้วนะครับคันนี้ Century ไมล์แท้แน่นอน 100% เนียนๆนะครับ ยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวจะมี อาจจะไม่มีรูปส่งรถนะครับเพราะว่าลูกค้าก็ไม่ได้อยากให้ รู้มากก็อาจจะเป็น privacy ของลูกค้านิดนึงนะครับผม ก็เรียบร้อยดีครับสำหรับวันนี้ happy ครับเพราะว่า ลูกค้าเชื่อถือ แล้ว รถแล้ว ราคาไม่แพงแล้วสภาพดีลูกค้าเชื่อเรา happy ตรงจุดนี้มากที่สุดเลย ว่าอยู่ดีไปเลยโดยที่ ดูกลางอากาศเท่านั้นขับรถมาถึงโชว์รูมได้แป๊บหนึ่งล้างรถอย่างเดียว จบเลย happy ครับ วันนี้เป็นวันที่ดี ก็สำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สนใจ รถของ Top Car นะครับ ทักมาหาไลน์เราเลยครับ @topcar88 นะครับ คุยกันได้เลยครับ ทั้งซื้อทั้งขาย ผมให้ราคาดี แล้วก็คุยกับลูกค้าตรงๆ ไม่ตีรถหน้างานนะครับ เราจะคุยกันที่ราคา และความสบายใจของลูกค้านะครับ แล้วก็การที่เราซื้อรถเนี่ยหนึ่งสำคัญอันดับแรกเลยมากกว่าเรื่องราคาก็คือรถของทุกท่านนะครับ จะปลอดภัย เพราะว่าเราไม่ ได้เอารถของทุกท่านนะครับ ขับ ไปใช้งานส่วนตัว หรือไปกระทำผิดไม่ชอบโดยกฎหมายนะครับ ทุกท่านสบายใจได้เลยครับ ในเรื่องตรงจุดนี้นะครับ เรามีรีวิวเยอะแยะนะครับ ในวิดีโอ YouTube และ Facebook นะครับ สามารถมารับชมได้ในคลิปเก่าๆนะครับผม แล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากนะครับไปที่ Facebook ของ Top Car นะครับ Top Car นะครับที่ Facebook นะครับ หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับ ก็จะไปลิงก์ที่ Facebook ของ Top Car ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เพราะว่าเรามีโปรโมชั่นดีๆ แคมเปญดีๆสำหรับรถมือสอง รถทุกคันนะครับ เราก็ได้ service ก่อนลงขาย และมีประกันเครื่องและเกียร์ 2 ปีขั้นต่ำเกือบทุกคันเลย ก็จะมีขัดสีเคลือบแก้วด้วยรถทุกคันก็จะ service ก่อน ผมว่าราคาก็สมเหตุสมผลในที่ท็อปคาร์ขายนะครับ จะมีรถสวยๆอีกมากมายครับ เดี๋ยวรอติดตามชมกันดีกว่าสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆครับสำหรับทุกท่านที่ดูคลิปจบและสนับสนุนเรามาโดยตลอดนะครับผม และทุกๆคนพี่พัฒน์พี่เอ็ม happy ครับที่ได้บริการลูกค้าครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ครับ